เรานี่ มันจะมีเส้นกระเป๋าแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เราจะหันกระเป๋าข้างหนึ่ง วางถูก ถูกกับถูกประกบกัน แล้วให้เส้นด้านข้างของกระเป๋าเนี่ยอยู่ตรงกันกับตะเข็บข้าง ก็คือกระเป๋าจะมีเส้นกระเป๋าใช่ไหมคะ ตัวตะเข็บข้างของกางเกงก็จะมีกระเป๋า เอาอีกข้างหนึ่ง
เหมือนจะวางถูกจะวางผิดด้านนะพี่ออน
หันกระเป๋าขึ้น ถูกกับถูกประกบกัน ด้านข้างตรงกันนะคะ
อ๋อ
นี่ แล้วเราก็จะเอาเข็มหมุดนะคะ ตัดเฉพาะเส้นกระเป๋าตรงนี้นะ เส้นเอียงๆ มุมนี้ มุมของกระเป๋า
หนู
ตรงกับมุมกระเป๋าของกางเกง
บอกหนูจะวางผิดด้าน อืม ก่อนใช่ไหม ทะแยงแค่นั้นก่อนเพื่อเราจะมาตัดใช่ไหมคุณ
เราต้องเย็บก่อนนะ
ใช่ค่ะเย็บแล้วเราก็ค่อยมาตัดเนาะ
โอเค ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็จะเนาเฉียงลงมาแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็เย็บนะคะ สองข้างเลย เฉพาะสองข้างนี้ สองข้างที่ตรงกันตรงนี้นะคะ
ปวดท้องแล้ว
โอเคค่ะ